Audio Jungle. Audio Jungle.
ไปกันที่ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่หกบ้านวังหินซองตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นายวรวุฒิอินตมะนายอำเภอวังโป่งครับพร้อมด้วยกับนายมณิตอุบแก้ว นายกอบตวังหินพนักงานลูกจ้างอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านสาธารณสุขอำเภอวังโป่งรวมทั้งชาวบ้านจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจได้ร่วมกันทำกิจกรรม Big Cleaning Day บ้านวัดโรงเรียนในโครงการบูรณาการการหยุดยั้งการระบาดของโรคไข้เลือดออกเพื่อเป็นการเสริมสร้างระบบกลไกในการดำเนินงานด้านการควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกให้มีประสิทธิภาพรวมทั้งให้เกิดการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเจ้าหน้าที่จิตอาสาในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายจากนั้นท่านนายอำเภอวังโป่งได้ร่วมนำประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจออกเดินรณรงค์พร้อมทั้งทำความสะอาดไปตามหมู่บ้านวัดและโรงเรียนตั้งแต่พื้นที่หมู่หกจนถึงหมู่ที่สิบเจ็ดรวมระยะทางกว่าสองกิโลเมตรพร้อมทั้งร่วมกันกำจัดแหล่งน้ำขังแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายด้วยการหยอดทรายอะเบตและนำเครื่องพ่นสารเคมีแบบละอองฝอยฉีดพ่นโดยรอบหมู่บ้านทุกครัวเรือนเพื่อตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกซึ่งประชาชนต่างตระหนักและให้ความร่วมมือในกิจกรรมดังกล่าวเป็นอย่างดีครับ
นี่นี่นี่อ่ามันมีที่ฉีดอยู่ ไป มีปลาอยู่นะตายหมดแล้วมั้งปลา
ปลามีปลามี ไม่เป็นไร
มันมีรอยฉีดเลย
มันฉีดที่ไหน
เดี๋ยวแค่ไม่ตายแล้วยุงยังไม่ตายเอ้ยกันยุง โอ้ อืมหมดเลย
เนี่ยเวลาเขาไป